ยังส่งอาหารเหมือนเดิมเหรอ นายไม่คิดจะทำอาชีพอื่นบ้างหรือไง
ส่งอาหาร ส่งอาหารเนี่ย อย่างน้อยก็เลี้ยงตัวเองได้นะครับ
แปลกเลยอะ
เสียงดังอะไรครับวะ
ก็แก่เนี่ยสิคะเดินชนว่ะพี่เอกดูดิล้มหมดเลยอ่ะ
เออขอโทษครับ ไอ้แก่ มึงทำชุดแฟนกูเลยใช่ไหม
ข้าวแกงจ้ะข้าวแกงจ้า
สวัสดีครับป้า
จ๋า
วันนี้มีกับข้าวอะไรอร่อยอร่อยแซ่บแซ่บบ้างเนี่ย
ร้านป้านี่แซ่บทุกอย่างอยู่แล้วจ้ะวันนี้ป้ามดก็จะมีแกงเขียวหวานไก่แกงส้มชะอมกุ้งแล้วก็ผัดเผ็ดหมูป่าจ้าว่าแต่แกจะเอาอะไรล่ะ
อืม งั้นผมเอาผัดหนามแล้วกัน
อุ้ยไอเนี่ยกวนประสาทแต่เช้าเลยงั้นเอาเหมือนเดิมเนาะที่เคยกินเนาะ
ได้ครับ
โอเคจ้ะแป๊บหนึ่ง แหนมไม่มีก็เอาผัดนี่เนี่ยไปก่อนนะไอที อืมกวนประสาทเลยนะแกเนี่ย อ่ะ อ่ะ ได้แล้วจ้า อ่ะไป
ครับ ป้าครับออเดอร์สี่ห้าหกได้นะครับ
เออ นี่ได้แล้วจ้าป้าเตรียมให้เรียบร้อยละเสร็จแล้ว
ขอบคุณครับ
เออรีบเอาไปส่งลูกค้านะลูกค้าเขารออยู่ไป
ครับป้า
ป้า
อะ
ไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยดูขยันขันแข็งดีเนาะ
เออใช่มันเป็นคนขยันขันแข็งแต่ว่าชีวิตของมันนี่น่าสงสารมากเลยนะไอที
อืม มันน่าสงสารยังไงอ่ะ
มันน่ะโดนเมียทิ้งเห็นบอกว่าเมียมันน่ะไปกับเสี่ยเจ้าของร้านทองน่ะ
จริงเหรอป้า
เออก็จริงดิ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนดีๆอย่างมันเนี่ยทำไมต้องโดนทิ้งด้วย
อืม เออมันก็น่าสงสารจริงแหละ
ขอบคุณครับ เอาข้าวราดแกงเขียวหวานจานครับ
ได้จ้ะฮาร์ดน้องรักข้าวแกงเขียวหวานเนาะ
พมดเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเรื่องมันเป็นยังไงต่อมาเล่าให้จบดิ
ฮะ เออเออเออ อยากรู้ใช่ไหม
เออ
นี่นะก็เพราะอีปานะสิมันไปเอาผัวใหม่แล้วก็เลยทำให้ไพเนี่ยเสียใจอย่างมากและข้าเองเนี่ยก็ไม่รู้จะช่วยมันยังไงแกมีวิธีไหมวะฮะ คิดสิคิดสิ
อืม เออ น่าสงสาร
เออก็นั่นน่ะสิเป็นประเด็น
เอ่อป้ามดครับ
เออ
เดี๋ยวครับ ข้าวราดแกงผมนะครับ
ได้แล้วจ้ะแป๊บนึงจะฮาร์ดน้องรักคุยต่อนะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย อุ้ย ได้แล้วจ้า โอ้โหทิ้งให้น้องรักพี่มดเนี่ยนั่งนานไปหน่อยเดี๋ยวมดเดี๋ยวพี่มดนี่จะให้เยอะๆเลยนะจ๊ะ
ฮัลโหลครับ อ๋อ มาถึงแล้วนะครับ
อ๋อ มาแล้วเหรอคะ
อันนี้อาหารคุณลูกค้าครับ
โอเคค่ะ เท่าไหร่คะ
อ๋อร้อยห้าสิบบาทครับ
สแกนได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ
ไพ่ อ้าวไพ่
ปลา
ยังส่งอาหารเหมือนเดิมเหรอ นายไม่คิดจะทำอาชีพอื่นบ้างหรือไง
ส่งอาหาร ส่งอาหารเนี่ย อย่างน้อยก็เลี้ยงตัวเองได้นะครับ
เลี้ยงตัวเอง ชีวิตนายนี่มันมีแค่นี้จริงๆ ฉันก็นึกว่า ชีวิตนายเนี่ย จะไปได้ดีกว่านี้หลังจากที่เรา หลังจากที่เราเลิกกันอะ
ผมก็มีความสุขในแบบของผมนะครับ
นายอะมันก็แค่คนที่ไม่พัฒนาตัวเองเท่านั้นแหละ
อย่าไปสนใจคนแบบนั้นเลยนะ
ผมชินแล้วครับ
โอเคใช่ไหมเนี่ย
สบายมากครับ งั้นผมขอตัวนะครับ
เอ้า มาแล้วเหรอ
ก็อย่าลืมมารับม่อนนี่ครับ
ไป
ไปกันดีกว่า
ม่อน นี่เธอตาต่ำถึงขนาดคบกับแฟนเก่าของฉันเลยเหรอ เธอรู้ไหมว่ามันเป็นใคร มันเนี่ยไม่มีอนาคตหรอกนะ
ฉันรู้ค่ะว่าเขาเป็นใคร แต่ฉันก็รักในแบบที่เขาเป็น
รัก รักคนส่งอาหารเนี่ยนะ
ฉันรักไพที่เขาเป็นคนดีค่ะ และเขาก็รักฉัน
ม่อน เรารีบไปกันดีกว่านะ
ไป
ก็แค่อดีตคนส่งอาหารแหละ เฮ้ย นั่นรถใครอ่ะ
รถไพค่ะ
นี่ยาม
ครับนะครับ
นายเห็นเยม่อนกับผู้ชายคนนั้นไหม
อ๋อเห็นครับ เอ่อเขาก็มารับมาส่งกันเดือนกว่าแล้วนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าผู้ชายเนี่ยเป็นคนส่งอาหารธรรมดา แต่ที่ไหนได้นะครับเขาขับรถหรูมารับคุณม่อนทุกวันเลยครับ
เป็นไปได้ไงอ่ะ
เหมือนเดิมนะไอที
ครับผม
แป๊บหนึ่ง ลูกค้าประจำฉันเนี่ยทำไมไม่มีวัยรุ่นหล่อๆบ้างนะมีแต่คนแก่ๆแก่ๆ
เร็วป้าบ่นอะไรนั่งหนา
ไม่ได้หมดหรอกจ้ะแค่พูดเฉยๆได้แล้วจ้า
หิวข้าวแล้วเนี่ย
เอาอะไรเพิ่มก็บอกป้าได้เลยนะที
ได้ครับ
เฮ้ยป้า เป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันตั้งนานสบายดีหรือเปล่า
สบายดีจ้ะป้าแต่ช่วงนี้งานยุ่งๆหน่อยจ้ะ
ป้าว่าแต่แฟนแกไม่ได้มาด้วยเหรอเห็นบอกว่าเป็นเจ้าของร้านทองด้วยนี่
หนูเลิกกับเขานานแล้วจ้ะป้าเขามีเมียอยู่แล้วหนูอ่ะก็เลยไปทำงานบริษัทแทนนะจ๊ะ
โอ้ยป้าเอ้ยชีวิตของแกเนี่ยมันโชคร้ายจริงๆเลยนะเออว่าแต่เนี่ยมากินข้าวร้านป้าดีกว่าเนาะวันนี้อาหารที่ร้านป้าก็จะมีแกงเขียวหวานไก่แกงส้มชะอมกุ้งแล้วก็ผัดเผ็ดหมูป่าแซ่บๆทั้งนั้นเลยแกเอาอะไรดีล่ะฮะ
นั้นหนูเอาเป็นข้าวแกงเขียวหวานกันนะจ๊ะ
จ้ะงั้นนั่งรอเลยนะป้าแป๊บนึง
จ้ะ
ข้าวแกงเขียวหวาน
เออ ลุงทีสบายดีไหมจ๊ะ
ก็ สบายดีครับ
อ่ะ อ่ะป้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ชิมดูแซ่บๆจ้ะ
ขอบคุณจ้ะ ป้าจำไพ่ได้ไหมจ๊ะ
โอ้ไผ่เออ ก็จำได้สิป้าโอ้โหไม่อยากจะพูดมันอะสบายดีมากๆเลย
ใช่สบายมากรวยเอารวยเอาเลยครับตอนนี้
เออใช่ใช่
รวยเหรอคะ
ใช่ครับรวยมากมีรถหรูมีแฟนสวยแถมยังใจดีต่างหาก
เออใช่ ไอ้ไผ่เนี่ยมันเป็นคนดีจริงๆเลยว่ะป้าเนี่ยยังดีใจกับมันด้วยล่ะ
แล้ว เขาทำอะไรเหรอคะถึงได้รวยขนาดนั้น
นี่ไอ้ไผ่นี่นะมันทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็เปิดบริษัทขนส่งและอีกอย่างมีตั้งหลายสาขาด้วย
ใช่ครับธุรกิจใหญ่โต ไม่ธรรมดาเลยไอ้พ่อหนุ่มคนนี้เนี่ย
จ้ะ งั้น ขอบคุณนะจ๊ะป้า
อะเอะป้าป้าอะแล้วแกไม่กินข้าวเหรอ ไอ้ป้า เฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมทิ้งเขาว่าแล้วเชียร์
ไปซะละ
ยังไงล่ะทีนี้เจ้าของร้านทองนั่นเหรอจะชอบมันจริง
เออนั่นแหละ
สุดท้าย น้ำตาก็เช็ดหัวเข่า
พี่หนิงจะอยู่ไหมนะ พี่เอก ดูนี่สิ ชีวิตคนจน แก่ขนาดนี้นะ ยังมานั่งเป็นคนสวนอยู่เลยอะ
ไม่รู้ว่าพี่หนิงจ้างมาทำไมเปลืองเงิน แก่ๆแบบนี้วันๆจะทำอะไรได้ ก็ได้แต่นั่งพรวนดินตัดหญ้านะ จ้างมาก็ไม่คุ้มค่าแรง
เฮ้ยไปกันเถอะอย่าเสียเวลาเลย
จ้ากาแฟจ้า
ขายดีไหมเนี่ยวันเนี้ย
ได้เรื่อยๆจ้า
จานนี้จ้ะเนาะ อืม ไม่มีโต๊ะนั่งเลยอะโต๊ะเต็มเหรอคะ
อ๋อ ค่ะ
เออเชิญนั่งตรงนี้ก็ได้ครับ
ฉันไม่นั่งหรอก กับคนสวนอะ ดูสิ กินเหงื่อกินอะไรก็เต็มเลย สกปรกอะ นี่ถ้าฉันนั่งกับแกเหรอ มีหวังนะอ้วกแตกพอดี ไปเถอะพี่เอกไม่อยากนั่งอ่ะ ดูสภาพเน่าก็เน่าอุ้ย
อุ้ย
โอ๊ยโอ๊ยไอ้แก แกเดินยังไงเนี่ยอุ๊ยชุดฉันเปื้อนหมดเลยเนี่ย
ขอโทษครับ
ทำไมแกเดินไม่ดูแบบนี้นะคะ วันนี้ฉันยิ่งมีนัดสำคัญด้วย เฮ้ย แปลกเลยอะ
เสียงดังอะไรครับวะ
ก็แก่เนี่ยสิคะเดินชนว่ะพี่เอกดูดิล้มหมดเลยอ่ะ
เออขอโทษครับ
ไอ้แก่ มึงทำชุบแฟนกูเลยใช่ไหม
ดีค่ะ
เป็นไงล่ะแก โทษฐานที่มึงทำชุดแฟนกูเลอะ ป่าว่า เราไปเปลี่ยนชุดกัน
กินไปเถอะ
อืมอร่อยนะ
อร่อยไหม
นี่นี่นี่ สงสารคุณหนิงเนาะ วันวันทำแต่งาน ดูน้องชายกับน้องสะใภ้สิ วันวันไม่ทำอะไรมีแต่แต่งตัวงานการก็ไม่ทำ
อืม
นี่ เห็นพนักงานในบริษัทบอกว่าวันวันไม่ทำงานนะนั่งสั่งอย่างเดียว
เหรอ
อืม
เนี่ยเหรอน้องคุณหนิง ไอเราก็นึกว่าเป็นพนักงานธรรมดาธรรมดาซะอีก ช่างแตกต่างกับพี่เหลือเกินเนาะ
ใช่ คุณหนิงแกน่ะเป็นคนสบายสบาย ไม่ชอบดูถูกใคร ไม่เหมือนน้องชายกับน้องสะใภ้ ทำตัวหัวสูงดูถูกแต่คนอื่น
อืม
นิสัยแย่
น้องสะใภ้ก็แบบไม่ได้เรื่องเลยนะ
อืม
วันก่อนก็มาหาว่าเราเนี่ยทำดินไปใส่เขา ส่วนไอ้น้องชายเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่ ยกกระถางเทดินใส่เราเลย
อุ๊ยตายขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
โอ้โห นิสัยแย่อะมาเป็นน้องคุณหนิงได้ยังไงก็ไม่รู้เนาะ
พี่ก็ดูดีเนาะ
พี่เอกดูสิเอาน้ำให้มันกินหน่อยสิ เอาน้ำให้มันกินหน่อย
อ่ะกูให้ ตักน้ำในจานข้าวมึงกินนู่น กูไม่ส่งขวดน้ำให้มึงกินหรอกไอ้คนสวน ตักกินสิ ถ้าไม่อยากสำลักตายอ่ะ
เอ้า ยังไม่ขอบคุณอีก ถ้าไม่ได้น้ำจากพวกฉันอ่ะแกสำลักข้าวตายไปละ
เออขอบคุณครับ
ยกมือไหว้กูด้วยสิ แล้วก็ไหว้สวยๆเลยนะ
นี่ แกจะมากเกินไปแล้วนะไอเอก แกรู้ไหมว่าลุงพัดอะเขาเป็นใคร
ก็เป็นคนสวนไง ไม่รู้ว่าจ้างมาทำไมเปลืองเงิน แก่ๆแบบนี้ วันๆไม่เห็นทำอะไรเลย เมื่อวันก่อนน่ะ ผมเห็นน่ะ ไปหลับอยู่หลังออฟฟิศนู่น
แกเข้าใจผิดแล้วเอก ลุงพัดอะแกเป็นเจ้าหนี้บริษัทของเรา
ฮะ เจ้าหนี้บริษัทเลยเหรอ
ใช่ ก่อนหน้านี้บริษัทของเราอะมีปัญหาเรื่องเงิน เพื่อนฉันอะเป็นหลานชายของลุงพัด เพื่อนฉันก็เลยขอให้ลุงพัดอะมาช่วย ไม่งั้นอะบริษัทของเราโดนปิดไปตั้งนานแล้ว
แล้วทำไมลุงถึงมาเป็นคนสวนอ่ะ
ก็ลุงพัดอะเขาไม่ชอบอยู่เฉย เขาก็เลยมาทำสวน นี่ และอีกอย่างนะ เขาไม่เอาเงินเดือนเลยสักบาท
ผมต้องขอโทษลุงพัดด้วยนะครับ
ฉันก็ต้องขอโทษลุงด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้าไม่รู้อ่ะก็ถือว่าไม่ผิด แต่ถ้าเกิดครั้งต่อไปอ่ะจะพูดอะไรอ่ะ ขอให้คิดสักนิดนะครับ
หนูก็ต้องขอโทษลุงพัดด้วยนะคะ ที่สั่งสอนน้องมาไม่ดี